โมไซค์
The airdrop is coming.
มีรถด้วยพี่
โอ้ย
พี่เข้าเข้าไปเล่นในวงก็ได้พี่ เข้าไปเล่นในวงก็ได้พี่
Airdrop has been delivered.
มีตัววิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะตี ตัวนึง
โอ้ยหัวแตกไปแล้ว
ไปไปขึ้นไปเอาเอาตัวสโนว์ก่อน
ไม่มียิงมาพี่
มียิงมียิงจากไกลๆยิงจากทิศร้อยสามสิบ
Trap deployed.
มีข้างหลังตัวนึงพี่
ข้างหลังตัวหนึ่ง โอ้ยบอดยิงแรงว่ะ
เขาหัวเขาโผล่มาหน่อยเดียวกว่าพี่ผม เขาไม่ได้
นะขอปั๊มเกาะก่อน
Down to the last five teams.
มียิงมามียิงมาจากทิศหกหก
มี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 อยู่ข้างเขานะ
เห็นแล้วรถ กำลังมารับเพื่อน
Trap deployed.
บายบาย
หมดหมดหมดพี่หมด
หลุดใช่ไหมเฟิร์นน่าจะหลุด ไม่หลุดแล้วมั้ง
The safe zone is collapsing.
เราเข้าไปใน วงดีกว่า
The airdrop is coming.
โดนแจ็คมหาปลัยเข้าไป เรียบร้อย
แต่พี่ถือแจ็คนะถ้าจะนั่นก็ถ้าจะบวกก็ต้องลงบวก
เอาเลยปะล่ะพี่เอาเลยปะล่ะ
โนแล้ว
โนหายเขาอยู่ข้างบน
เอาดิเอา เอาดิพี่ผมโอ้ยยัง้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ
อ้าว
ใจเย็นแจ็คแจ็ค
ลงไปแล้ว
อ้าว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 
พี่ก๊อฟไป
Watch out. K nine unit incoming.
เอาเอาก็เอาดิพี่
Airdrop has been delivered.
เอาดิเอาดิ
รออะไรล่ะพี่เอาก็เอาดิ
พี่แฮกให้แล้วอ่ะห้าตัว มาแล้วหน้าพี่
Trap deployed.
Engaging zombies.
ต้องกลับมา
เฮ้ยค้างค้างค้าง
มีมาแล้วนี่
มีอ้อมข้างหลังมาด้วยนะ
เฮ้ยแจ็คแจ็คมาข้าง แจ็คแจ็คมาข้างแจ็คมาข้าง
อ้อมข้างหลังด้วย
อยู่บนหัวอยู่บนหัว
อุ๊ยเนี่ย แยกล่าง
Engaging the enemy.
ตู่
Get the dog tag.
นายยืนค้ำใช่ไหม
Help them
ยิงล่างแยกเลย
Enemy, enemy eliminated.
รอพี่พี่ก๊อฟใจเย็นพี่ ไอ้เจ้า ป้อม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 เอ้ยระเบิดอีกแม่ง
Airdrop is coming.
อ้าวได้เจอเรา อ้าวเนี้ยเห็นบอกไม่เอา
Hacker
อ้าว
ไปเจอตัวหนึ่ง
incoming. Trap deployed.
เดี๋ยว
อยู่แถวๆนี้แหละพี่
พี่ไปหาน้องเฟิร์น
อยู่นี่แหละไป จัดการ
Chip terminal is almost ready.
จะหลุด
Get the dog tags.
ไม่ไม่หลุดไม่หลุดพี่ เขาเจอร่างแยก
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้นี่เหลือตรงนี้
โอ้พี่ก๊อฟ
Give up.
จะแตกแล้ว
Still return to the battle.
นั่นแหละหมดตี้จ้า
Get the dog tags and help them return to the battle.
เฮ้ยคนละตัว เปล่าวะพี่
ตี้ตี้ตี้มาตี้เดียวกันครับ
ตัวเดียวกันเหรอ
The safe zone is collapsing.
ข้างบน ข้างในข้างบน
Enemy spotted.
แตก
จานแล้วพี่ไม่มี
ทุบเพื่อนนะ
Enemy spotted.
ทุบเพื่อนนะเดี๋ยวเขาก็ต้องลงมา
บีบแล้วพี่
วงบีบด้วยต้องลงมาแล้ว พยายามดูว่าเขาลงตรงไหน
เขาโยนหมามาแล้วพี่
มาตัวนั้นคาน แอร์ไตระวังแอร์ไตแอร์ไต
แอร์ไตพี่แอร์ไตระวัง
Hacker incoming.
สองตัวนะ ตัวสองตัวนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ยวิ่งมาแล้วตัวหนึ่ง ล้ม
จะหมดแล้ว
โดนระเบิด
อีกตัวหนึ่งน่าจะอยู่ข้างล่างลงวง
นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ ต้องอัปเกรดพี่ต้องอัปเกรด
นี่ครับข้างหลังอัปเกรด
ด้านหลังด้านหลัง
แอร์ไตครับ
ไอ้ไประวัง
เอา ค้างเลยของผม
พี่มด
ค้างพี่ค้างผมไปรีเลย
ข้ามฝั่ง
กล่องเขียวอยู่นะพี่
ใช่ใช่ครับ เป็นป้อม
ในป้อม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 
Watch out.
Aging zombies.
สองตัวนะครับ
โอ้ยพี่ เวรกรรม
โอ้ย
จากไหนวะ
Hacker incoming.
อู้ห้าตัว ดึงก่อนดึงก่อนดึงพี่เลี้ยงก่อนเลยครับ
โทษโทษพี่โทษโทษ
ข้างหลังพี่ข้างหลัง ข้างหลังทิศ
มอสมอสมา
สองหกแปดพี่สองหกแปด
ใช่ใช่ใช่มอสมาก่อน ถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ขอบคุณครับ
เหลืออีกตัวพี่เหลืออีกตัว
Only two teams left, getting close to victory.
เดี๋ยวตี้ดูดแล้ว
ควันด้วยมีควันสามสามสี่สามสามสี่ไอไตนะพี่ไอไตนะ
แอร์ไตพี่ลองแอร์ไต
ตายนะระวัง
อืม
สามตัวนะสามตัวสามตัว
Hacker incoming.
ระวังระวังเขาลงสองชาร์จแล้ว
ยิงหมายให้ดี พี่
Watch out, K nine unit incoming.
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วอยู่ข้างหน้าเราอยู่ข้างหน้าเราพี่พี่ข้างหลังหลังมอส
Chip terminal.
หมดตี้ นี่ตรงนี้มีฮอโยนทิ้งฮอเรานี่หว่า
พอเราพี่พอเรา
มีคนยิง
บอทอยู่ข้างบน
ไป นี่ไงนอนอยู่
The airdrop is coming.
บอทบอท มีวิ่งเข้ามาตัวหนึ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่างฮอครับ แล้วคนไม่ยิงละบอทเอ้ย
Airdrop.
อะไรยิงออกเลย
เออใช่
คนไม่ยิง
เงยหน้าเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนโดดลงใหม่มีคนโดดลงใหม่ตรงลงรถ
มีโดดลงมา
พี่พี่โต ลงรถลงรถลงรถพี่
Engaging the enemy.
ตลกไอ้บอทยิง
ไล่ยิงรถเฉย
ไล่ยิงเครื่องบิน
เออไล่ยิงเครื่องบิน
ใจพี่
Hacker incoming.
เฮ้ยเราอยู่ตรงกลางเลยอะเนี่ย อยู่ในโรงรถ
The airdrop is coming.
โดนโดนโดน
Chip terminal is almost ready.
แฮกแล้วครับ
Hacker incoming.
แฮกกันแล้วแฮกกันแล้วสี่ตัว ระวังนะ
Airdrop has been delivered.
ดักเลยดักเลยดักไว้รอบๆ อ๋อเขา เตรียมรถเลยนี่
The safe zone is collapsing.
หน้าประตูเลยนะพี่หน้าประตูเลย
เปิดข้างหน้า
อยู่ในบ้านนี้พี่ตัวนึง
พี่ช่วยไม่ทันน้องเฟิร์น
Hacker incoming.
แพ็คละ
<laughs>
ระวังนะระวังนะยังเหลือตี้เอเอ็น ที วาย ตี้นึงอยู่มุมบ้านอยู่
อยู่ข้างในพี่
อยู่บนอยู่บนยอดเลยพี่
ยิงอยู่พี่ อืมเขายิงอยู่
ศูนย์สี่ สองตัว
พี่เล้งพี่เล้งมาแล้วพี่
Chip terminal is almost
กิโล
หนึ่งสามสี่
ready.
อืม
Hacker incoming.
ไปพี่พี่เข้าเข้าพี่เข้าเลยเข้าเลยผมแพ็คละ
The safe zone is collapsing.
บนหัว
โอ้โหอยู่ที่ผมตัวพี่ขึ้นไปไปหาไปก๊อปตานั้นนะครับ
มาแล้ว
กลางอากาศไปเลย
อืม อ่า
สวยพี่ก๊อฟสุดยอดสุดยอดพี่